อ่าโอเค วันนี้เราก็ มาซ้อมที่โชว์ดีซีเสร็จแล้ว ก็เล่นเหมือนเดิมเหมือนเมื่อเช้าเลย อกกับไหล่ แม่งเล่น ท่าเดิมๆด้วยแต่ก็ไม่เป็นไรครับ คือการที่ได้มาเล่นกับคนที่เราไม่เคยเล่นด้วย หรือว่ายิมต่างที่อ่ะมันทำให้เราแบบว่ามี trick ใหม่ๆ หรือมีมุมใหม่ๆ ที่เราไม่เคยเล่น ก็มา แชร์แชร์ประสบการณ์กัน ก็คือช่วงนี้จะซ้อม bench press หนักหน่อย เพื่อไปแข่ง combine จะเห็นผมเล่น strength เยอะขึ้น เป็นพวก bench press อะไรเงี้ย อาจจะไม่โฟกัสกล้ามเนื้อเท่าไหร่เพราะจริงๆ strength มันไม่ได้กล้ามขนาดนั้น เราเล่นเป็น tension ดีกว่า แต่ว่าเราก็ซ้อมหลากหลายครับ เล่น weight ก็เอาความสนุกเอาเพื่อนเอาสังคม เออไม่ได้จะ ไปโอลิมเปียขนาดนั้น ก็แล้วแต่เป้าหมายครับ เป้าหมายของผมก็พอใจแค่นี้ ค่อยๆไปไปเรื่อยๆ อืมสำหรับหลายๆคนก็มีเป้าหมายที่แตกต่างกันไป ก็เราจะว่าเขาไม่ได้ว่า เออมึงเล่นแบบนี้เขาเล่นแบบนี้ อะไรเงี้ย เราไม่ควรไปจัดใคร อืมเราก็ทำของเราไปเออเรามีเป้าหมายที่จะยกน้ำหนัก เราก็ต้องแบบ พุชตัวเองให้ได้น้ำหนักมาก ฟอร์มก็ เอาตามกติกาเล่นกล้ามแต่ถ้าเล่นหนักได้ชอบเล่นหนัก feel นี้มันดี มันก็ดีสำหรับบางคนเล่น tension ก็ดีเล่นน้ำหนักเบา แต่ว่าโดนกล้ามเนื้อมากขึ้น ลดความเสี่ยงที่จะเกิดการบาดเจ็บ ก็ดี ขึ้นอยู่กับโปรแกรมของแต่ละคนเลยว่าเป็นยังไง นะ โอเคอันนี้ก็จะเป็นน้ำหนักที่ผมถ่ายไว้เมื่อตอนเช้า แต่ว่าคือไม่ได้ลงนะถ่ายโทรศัพท์ไว้ดูเฉยๆ ก็ ร้อยสี่สิบครับ แค่ประมาณสิบทีก็มีน้องช่วย save อื แล้วก็ตอนเย็นอะเล่นกับพี่เบนก็มีจริงผมยังอยากเล่นหนักแต่แกดันมา ให้ยกหนัก ก็นั่นแหละตามเข้าไปมีคน save ก็เล่นไปแต่ก็ต้องดูตัวเองด้วยนะครับว่าไหวไหมไม่ไหวก็บอกกัน อืมเออแต่ผมถ่ายคลิปบรรยากาศซ้อมไว้อยู่แต่เป็นท่าหลังๆแล้วอ่ะเออซ้อมกันสนุกกับรุ่นพี่เนาะก็เล่นกัน ไม่ได้แบบว่าเป็น new school เท่าไหร่กลางๆเน้นความสนุกเป็นหลัก ไปดูกัน
เซตหน้าได้แต่เต็มจริงนะ
โคตรเต็มเลย
เออ ยอมเลยเฮีย
พร้อมกันรอบเย็นต่อ
สามบีบ สี่ ห้า หก เจ็ดบีบ
ไป
เก้ากดพี่กดสิบสวย หนึ่ง
โควิด วันนี้มาโชว์วันแรก
หก บีบเจ็ด แปดตรงพี่บีบ เก้าไว้หน่อยไว้หน่อย โอ้ย
ไม่รู้อ่ะแล้วถามต้องถามคนคน save อ่ะ <laughs> คนเล่นบอกเออ หาพี่อาร์มขอให้โชคดีครับ จังหวะยืดเราก็ต้องยืดอกรับเนี่ย
เออ
เราบีบเข้าไป
หัวหัวหายอ่ะหัวหายอ่ะ
เนี่ยโบลี่กูแตก
หน้าหายอ่ะ
โบลี่แตกหมดอ่ะ
นี่แม่งยุบอ่ะ บีบ สองดี สาม
หมดตับนะหมดตับ
คุณเหลือว่าใช่ ทีนึง ไป เหลือเยอะเลยเฮีย มา ทีเดียวเอา
อ่ะไงกล้องมันฟุ้งฟิ้งก็ถ่ายบรรยากาศที่โชว์ไม่เคยมาเล่นเลย ยิมดีครับรายวันก็ถูก วันละร้อยห้าสิบ โชว์ดีซีแต่ว่าเปลี่ยนชื่อแล้วเป็นบาโว
ไป สามอ่ะ up up up
โอ้ย ตาพี่อาร์มแล้ว เข้าไป
วันนี้เราจะซ้อมกันแบบ sport model นะครับ
นี่ครับทุกคนดูนะครับ sport model bench press เป็นร้อยสี่สิบโลแต่ไม่ได้ถ่ายไว้นะ เออ
sport model นะฮะ
แรกว่าจะไม่อ่านแล้ว เห็นอกพี่โมแล้วต้องถ่ายหน่อยอ่ะ อันนี้ทีมชาติปีอะไรครับ
หกสอง
เออพี่เขาเป็นทีมชาติปีหกสองครับ รุ่น sport model เอ้ยโมเดลดิ men physique men physique เออ สับสนกันหมดแล้วไป
สอง
ยังรออยู่ยังรออยู่
up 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 up
นี่เล่นอกหรือหลังแขนครับเนี่ย
หลังแขนครับ tricep pushdown
ไม่แต่อกโคตรแตก
สองเอาสาม หนึ่ง
เมื่อเช้าก็เล่นแล้ว เย็นก็เล่นอีกแม่งท่าเดิมนะบอกจะเล่นหลายข้างโหเหี้ย
นั่นดิ
วนลูปเลยอะ
มาเวได้ยังไงกูก็งง
เออ มามาเล่นเล่นนี่วันนี้ว่าง วันนี้แบบโดนเท อ่าอ่ะพี่เบนซ์ผมก็อ่านผมก็อ่านเก๋เลย
มาเลยมาเลย
โอเค เดี๋ยว โฟกัส
ไป
มา เฮ้ยเปิดเปิดหน่อยดิไอ้เหี้ยเนี่ย
อ่า ยังแม่งตึงว่ะพี่
โหเหี้ยเสื้อเล็กไปว่ะไอสัตว์ไซส์อะไรนะ
สองไอ้แก้ว นี่ต้องโฟกัสบีบบีบ
ไอ้เหี้ยเอ้ย โหเหี้ยดูแขนแม่งดิสัตว์
ขวาใช่ไหม
โฟอง forearm เออ ไอ้เหี้ยกูยอม forearm แม่งจริงไอสัตว์
กำแน่น
หืม กดเย็นเค ไปเอามาหน่อยพี่เอามาหน่อย มา สามพี่ หนึ่ง สองอัพ โอ้เหี้ยเหลือเยอะเลย
ไปเล่นแขนเดียวก็ได้มั้งเนี่ย
เหลือเยอะเลย โอ้โหเฮ้ยเกินไปไอ้เหี้ยเหี้ยให้กูกัน
มีกล้องอยู่มีกล้องอยู่มีแรง นี่ตาหัวหน้าเผ่า
เล่นไงของมันวะ
ก็โฟอาร์มอะไรเหรอ
โอ้โหไอ้บ้า
อย่าเลยอย่าเลย จริงตัวจริงนี่ใหญ่กว่าในกล้องอีกนะในกล้องว่าใหญ่แล้วเนี่ย ดูดิดูในกล้องนี่พี่อาร์ม
มึงก็หาพูด
อี เย็ดเค ผิวเนียน
ไฟครับอันนี้ไฟ
ไม่ไม่ไม่ในกล้องอะเนียน ตัวตัวจริงก็เนียนต้องมาดูตัวจริงครับ
เออ
โอ้ย
เฮ้ยไม่มีใครช่วยเลย
ใจคอจะไม่เอากูเลย
cardio ต่อ สามสิบนาทีแป๊บเดียวก็เริ่มมาคาแล้วเหลือแค่สี่สิบเจ็ดวัน ยังไม่ทัน เออจะได้มีร่างที่ มีก้นแตกนิดนึงพอ ขอแฟตสักสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเจอกันต่อไป